มาเม้าท์มอยขอตั้งชื่อเรื่องว่า เจ็บไข้ ได้ป่วยจะช่วยบอกอะไร ประมาณนี้นะครับ อีกทีเจ็บไข้ได้ป่วย จะช่วยบอกอะไร แรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับผมหงอกบอกอะไรเมื่อ วานหรือวันก่อนหรือเปล่านะฮะมันก็คล้ายๆกันแต่อันเนี้ยมันคือประเด็นว่าผมเริ่มปวดฟันด้านขวา นะครับเมื่อวาน เป็นช่วงกลางนะครับระบมไปถึงเหงือก นะฮะซึ่งเหตุการณ์เนี้ยเคยเกิดขึ้นมาแล้ว เมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วแล้วก็ ตอนช่วงนั้นก็งานยุ่งมากแล้วก็คิดว่าจะไป หาคุณหมอไปแก้ไขแต่ระหว่างทางก็ช่วยเหลือตัวเองโดยการอมน้ำเกลือทุกวันนะครับ แล้วก็ย้ายการบดเคี้ยวมาไว้ด้านซ้ายก็หายไป พอทำไป